สวัสดีเช้าวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาให้ได้ติดตามกันครับ เนื่องจากโปรแกรมหลักๆ เพิ่งลงทำการแข่งขันกันไปเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ส่วนวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล aff mitsubishi electric cup รอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ครับ ผลการแข่งขันเป็นทางเวียดนามเปิดบ้านเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่งผลให้เวียดนามผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นทีมแรก โดยทางเวียดนามจะเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทย หรือทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งมีโปรแกรมจะลงทำการแข่งขันกันในช่วงค่ำของวันนี้ โดยจะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ เย็นนี้เรามาร่วมลุ้นทีมชาติไทยของเราไปด้วยกันครับว่าจะสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ มากันต่อที่ผลฟุตบอล เอฟเอคัพอังกฤษ รอบ หกสิบสี่ ทีม ซึ่งวันนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ ผลการแข่งขันเป็นออกซฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้อาร์เซน่อลไปศูนย์ประตูต่อสามครับ มากันต่อที่ผลฟุตบอลลาลีก้าสเปน ซึ่งวันนี้มีโปรแกรมลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ ผลการแข่งขันเป็นแอตเลติกบิลเบาเสมอกับโอซาซูน่า ศูนย์ศูนย์ ครับ มากันต่อที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน อูเอสกาเสมอกับอัลบาเซเต้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เฮลัสเวโรนาเอาชนะเครโมเนเซ่ไปสองประตูต่อศูนย์ และโบโลญญาแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตาไปหนึ่งประตูต่อสองครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ จากชัยชนะในนัดนี้ของอตาลันตาทำให้ขยับอันดับแซงโรม่ามาอยู่ที่ หก ของตารางครับ โดยมี สามสิบเอ็ด คะแนนจากการลงเล่น สิบเจ็ด นัด ส่วนโบโลญญาอยู่อันดับ สิบสอง มี สิบเก้า คะแนน เวโรนาขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สิบแปด มี เก้า คะแนน และเครโมเนเซ่รั้งท้ายอันดับ ยี่สิบ ของตารางมี เจ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีก ฮาโปเอลเบียเชวาเปิดบ้านเอาชนะฮาโปเอลเทลอาวีฟไปได้ หก ประตูต่อศูนย์ครับ มากันที่ผลฟุตบอลอาระเบียนกัลฟ์คัพนัดที่ สอง กลุ่ม เอ คู่แรกโอมานเอาชนะเยเมนไปได้ สาม ประตูต่อสอง และซาอุดีอาระเบียแพ้อิรัก ศูนย์ ประตูต่อสองครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ จากผลการแข่งขันนัดล่าสุด ทำให้อิรักขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งโดยมี สี่ คะแนน อันดับสองโอมานมี สี่ คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียน้อยกว่าอิรัก อันดับสามซาอุดีอาระเบียมี สาม คะแนน และอันดับสี่เป็นเยเมน ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรเคียซุปเปอร์ลีกนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลครับ คู่แรกอิสตันบูลบูยุกเซกเอาชนะอาดาน่าเดมีสปอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง อาลันยาสปอร์เอาชนะแทบซอนสปอร์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายครับ อิสตันบูลสปอร์เสมอกับกาเซียนเทปไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยหลังจากนัดล่าสุด อันดับหนึ่งกาลาตาซารายมี สามสิบเก้า คะแนน อันดับสองเฟเนบาเช่ สามสิบห้า คะแนน อันดับสามอิสตันบูลบูยุกเซก สามสิบสี่ คะแนน อันดับสี่อาดาน่าเดมิสปอร์ สามสิบ คะแนน และอันดับห้าเบซิกตัสมี ยี่สิบเก้า คะแนน และ ห้า อันดับในโซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบห้า อันตันยาสปอร์ สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบหก ฮาเตสปอร์ สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ชีวัสสปอร์ สิบห้า คะแนน อันดับ สิบแปด อุมรานิเยสปอร์ สิบสี่ คะแนน และอันดับ สิบเก้า อิสตันบูลสปอร์มีเพียง สิบสอง คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลกรีซซูเปอร์ลีกครับ โดยวันนี้มีการแข่งขันเพียงคู่เดียว ผลการแข่งขันเป็นพาไนโทริกอสแพ้เครเต้ไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับ มาที่ผลฟุตบอลซาอุดีอาระเบียโปรลีก อัลชาบับเสมอกับอัลอิติฮัดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มากันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ สวีเดนเอาชนะฟินแลนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร คราโคเวียคราคอฟแพ้ฮันซารอสต็อกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหก และฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะสเวตจากสวิตเซอร์แลนด์ไปสามประตูต่อหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ